หมุนเอามาครับกำไรแล้วครับตอนนี้ แคทได้กำไรแล้วครับผม แคทได้กำไรแล้วครับผมมีไว้แถวสามไปดิเอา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  จะไหลก็ไม่ไหลเตอ อ่า free spin อีกสวยต่อชะตาชีวิตแคทลี่อย่าเพิ่งจบเกมเสียดายตัวคูณคูณยี่สิบเอ็ดแล้วไปกันต่อคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวีดัสสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้มาเจอเจอกับแคทลี่อีกแล้วเป็นประจำเหมือนเดิมในทุกๆวันอะมาคลิปนี้เรามากับเกมกิเลนหรือว่าเทพเจ้ามังกือนะคะเออมากับเทพเจ้ามังกือวันนี้คลิปนี้มาดีมากดูดูในกลุ่มแคทลี่เพิ่งแตกมานะคะสองคลิปที่แล้วใครอยากตามตามได้เลยทุกคนในกลุ่มแคทลี่ใครแตกใครปังเกมไหนเขาจะส่งลงกลุ่มบอกกันตลอดซึ่งใครที่สามารถเอ้ยซึ่งใครที่เข้ากลุ่มแคทลี่มาสามารถดูเกมแตกในกลุ่มเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นเว็บ messiblue ได้เลยแคทต้องบอกไว้ก่อนว่าแต่ละเว็บการแตกไม่เหมือนกัน ยูทแคทลี่ เอฟ ซี แคทลี่ในกลุ่มเขาจะรู้ซะส่วนใหญ่ว่าเกมแตกที่ส่งลงกลุ่มก็คือคนที่เล่นเว็บ messiblue ใครเล่นเว็บอื่นส่งลงกลุ่มมาก็คือก็จะไม่มีคนตามนะคะเพราะเขารู้ว่ามันไม่ใช่เว็บ messiblue เพราะว่า messiblue ก็จะเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเว็บส่วนใหญ่ที่ทุกคนเจอมันจะเป็นภาษาไทยใช่ไหมล่ะน้อยเว็บมากที่เป็นอังกฤษนะคะโอเคไหมใครอยากตามตามมาได้เลยนะคะเว็บ messiblue ไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำเถิดเดี๋ยวแคทจะทิ้งลิงก์ทางเข้ากลุ่มกับลิงก์ทางสมัครเว็บไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะใครอยากตามตามกันมาได้เลยมามาเริ่มเล่นเลยดีกว่าทุกคนทุนหนึ่งร้อย bet สิบอย่าไปหยอง กดมือนะไอ้เต้า กดมือนะ auto ไม่ไหวจริงๆ โอ้โหเหลือหกสิบสี่ห้าสิบสี่เอา เอา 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 เอ้ย แกก็ทำกันเกินไป เอาพอมา bet หนึ่งไหลเฉย ทุกคนพอแคท auto bet หนึ่งมันไหลอะ อะไรของมันน่ะ ทำไมเมื่อกี้ bet สิบกดมือไม่เห็นไหลเงี้ย เอาหกบาทเอาเอาดิเอาหมดก็หมดก็เติมใหม่อ่ะเอามาดิหกบาทเอาไว้คู่ไปอีกเอา เอา ที่ bet สิบเมื่อกี้ไม่เห็นไหลงี้ ทุเรศ เอาขึ้นมายี่สิบสี่บาทเฉยทุกคน เอา เอาดิเอา เอา อ่ะไหนลองไล่ bet ดิ สรุป bet สิบทุนหนึ่งร้อยหมดตูดนะคะเราต้องปรับมาเป็น bet เอ้ยเราต้องกลับมาเป็น bet หนึ่ง เนี่ย bet สองไม่มาเลยวะ ลองกลับไป bet หนึ่งใหม่ดิ หรือว่ามันมาแต่ bet หนึ่งวะทุกคนเอ้า เอ้า เอ้ายังไง เจ็ดบาทสิบบาท เอาเอามาดิ เอามาดิ เอาคนในกลุ่มมีคนแตกกิเลนตามแคทมาด้วย ตามแคทลี่ลุ้นเลยโอ้โหเข้าฟรี bet สิบ เข้าฟรี bet สิบมาดิ เอามาดิ เอาเข้าฟรี bet หนึ่ง เอ้า เข้าฟรี bet หนึ่งเฉย เต้าบีก็เข้าฟรี bet สิบว่ะ ตามแคทมาเลย ก่อนหน้านี้แคทอัดกิเลนไปสองคลิปแล้วนะคะ พอมันแตกแคทก็แคปลงกลุ่มนะ เฮ้ยเต้าบีแตกกิเลนตามแคทว่าแคทบอกแล้ว เกมแตกที่แคทส่งลงในกลุ่มอ่ะ มันไม่ใช่เกมแตกที่เป็นรูปเก่าหรือเป็นอะไรที่แคทแบบแคปแคปมามั่วซั่วซีสัว เกมแตกที่แคทส่งลงกลุ่มซะส่วนใหญ่ ก็คือแคทจะแคปตอนที่แคทอัด YouTube เนี่ยแหละ เออ แคทอัด YouTube วันละแปดคลิปนะคะ ก็คือวันละแปดเกม เออวันมันก็ไม่ใช่แปดเกมหรอก เพราะว่าบางทีแคทก็เล่นวันละสองสามเกมเองทุกคน เออ แต่แคทก็จะแคปลงกลุ่มก็สามารถอิงเกมแตกใน YouTube กับในกลุ่มได้เลยว่ามันตรงกันนะคะ เออแคทลี่ไม่เคยเอารูปเกมแตกเก่าๆมาส่งลงกลุ่มแนะนำทุกคนลงกลุ่มแบบมั่วๆนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลย เออ เนี่ยแคทก็เปิดหน้าจอคู่ไปให้ทุกคนดูได้นะว่าแคทแตกปุ๊บแคทก็แคปลงกลุ่มปั๊บแบบสดๆร้อนๆนะคะ แต่ช่วงไหนเกลือเราก็จะไม่แคปนะ เราจะเกลือกันอยู่เงียบๆนี่แหละ <laughs> แซวเล่นทุกคน ไม้ไหนแคทซื้อเกลือแคทก็แคปลงกลุ่มแหละ เออทุกคนจะได้แบบเห็นแคทเกลือก็จะแบบอุ๊ยไม่ซื้อดีกว่าประมาณนี้นะคะ อ้าวฟรี bet หนึ่งตอนนี้ได้มาห้าสิบสามบาท ไปไปไป ดีกว่าไม่ได้ทุกคน ดีกว่าไม่ได้นะ เพราะว่าเราทุนมาหนึ่งร้อยใช่ไหมล่ะ bet สิบ อือหือ bet หนึ่งให้สามสิบหกบาท อยากไปอ่ะ ไป bet สามเลยได้ไหม อยากไป bet สิบแล้วเนี่ยทำไม bet สิบไม่ไหลเลยวะทุกคนแคทไม่เข้าใจ เนี่ย bet หนึ่งไหลโคตรดี เมื่อกี้เราไป bet สอง bet สองก็ไม่ได้ไหลแบบนี้นะเต้า bet สองก็ไม่ได้ไหลแบบนี้นะ ไม่เอาอะแคทไม่อยากอยู่ bet หนึ่ง จะไป bet สิบ auto สิบหมุนไปเลย ปิดโบ ไหลนอกหน่อย bet สิบขอร้อง เออวายคู่ไปเลย สวยครับผม อ่ะสวยครับผม สวยครับผม สวยครับผม ไหลนอก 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 bet สิบได้ big win ครับ ไปกันต่อ อ้าวทุนหนึ่งร้อยบวกแล้ว บวกมาสามร้อยแล้ว ชีวิตไม่สิ้นจริงๆแคทลี่ โคตรนักสู้ โคตรนักสู้จากที่ร่วงไปแปดบาทตะกี้ เราจะมาตะลุย bet สิบกันต่อทุกคน ถามว่ากลัวไหม ไม่จ้า รอมีสักเจ็ดร้อยห้าสิบก่อนอ่ะรอมีสักแปดร้อยเดี๋ยวแคทซื้อเลย หรือว่ามีเจ็ดร้อยห้าสิบแคทก็จะซื้อ all in แม่งเลย เปิดโบสามสิบหมุน เอ้า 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 เปิดโบปุ๊บเข้าฟรีปั๊บ เปิดโบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเข้าฟรีปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ เอ้า เอ้า มาเฉย ขออย่าเกลือ อ่ะ ขออย่าเกลือ เข้าฟรีขอปังปัง เข้าฟรีขอปังปังเป็นสิบ ไป โอ้โหขอเคแถวสองหน่อยมา อ้าว ทำไมไม่มาให้แคทลี่ พี่กิเลน อีกเจ็ดหมุนทุกคนว่าไง ได้เท่าไหร่ มาไหมทุนหนึ่งร้อยขอถอนสักพันห้าได้ปะล่ะ ได้ไหมได้ไหม ขอลองอ้องวอนเลย เก็บตัวคูณหน่อยอุ้ยไหลเก็บตัวคูณหน่อยดีน้อยไป ไรวะ bet สิบให้สามร้อยเนี่ยนะ เคช่องหนึ่งมาแน่ เอ้า เอ้าแกก็น้อยเกิน เอ้าแกก็น้อยเกิน แกก็น้อยเกินกิเลนไหลนอกก็ได้ตั้งสามร้อยเข้าฟรีตั้งสิบกว่าหมุน เข้าฟรีตั้งสิบกว่าหมุนให้แค่เนี้ย โถ โถถัง ไรวะเดี๋ยวก็ซื้อแม่งเลยนี่ฮะ ซื้อปะล่ะ ซื้อปะล่ะ ซื้อดิมีทุนแล้วอะโอ้สะอึกอีกแล้ว เมื่อไหร่จะเลิกสะอึกครับ เมื่อไหร่จะเลิกสะอึกครับแคทลี่ ซื้อเลยทุกคนเจ็ดร้อยห้าสิบจัดแม่งเลยหัวร้อนแล้ว หัวร้อนแล้วเข้าฟรี bet สิบให้สามร้อยกว่าตะเถนยังก็เล่น bet ห้าทุกคน น้อยเกินเจ๊ก็น้อยเกิน ไป สิบเอ็ดหมุนโอ้คูณสอง ถ้าไหลดีๆเนี่ยยังไงก็เกิดทุกคน แต่ถ้าไหลไม่ดีก็จบนะคะ ถ้าไหลไม่ดีก็จบซื้อ bet สิบ เอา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 เพิ่งจะคูณห้าเพิ่งจะคูณห้าเอาไงขาดทุนแน่ ถ้าไม่ไหลตัวคูณให้คันเรียกอย่างนี้ขาดทุนแน่นอนไม้นี้ ทุนหนึ่งร้อยเผลอๆได้ถอนอยู่สามร้อยนั่นนั่นทุกคน ไล่อะกิเลน เอ้ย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 สิบแถวสาม เอ้ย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 อีกหกหมุนคูณสิบเอ็ดแล้วโว้ย มา โอ้โห free spin อีกหนึ่งสวยงามครับท่าน เอแถวสามมาแน่ทุกคนมาเอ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 า เอา โอ้ free spin เก่งมากโอ้โหไม่หกร้อยสวย สวยเลยอีกสี่หมุน อีกสี่หมุนคุณภาพ ยังไงก็ต้องแจ้งเกิด free spin อีกหนึ่งเป็นห้าหมุนเอามาครับกำไรแล้วครับตอนนี้ แคทได้กำไรแล้วครับผม แคทได้กำไรแล้วครับผมมีไว้แถวสามไปดิเอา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  จะไหลก็ไม่ไหลเต๋อ อ่า free spin อีกสวยต่อชะตาชีวิตแคทลี่อย่าเพิ่งจบเกมเสียดายตัวคูณคูณยี่สิบเอ็ดแล้วไปกันต่อได้กิเลเราไม่จบ ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบขอกำไรอีกขออีกสามร้อยขออีกสามร้อยถอนพันห้า เอาไม่ให้เหรอ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะทุกคน เราก็ได้กำไรอยู่เด้อ เราก็ได้กำไรอยู่เด้อ ดีกว่าเกลือนะ ดีกว่าเกลือนะคะ โอเค ใครอยากตามตามได้เลยนะคะสำหรับเว็บ messiblue ที่สำคัญทุกคนอย่าลืมเข้ากลุ่มแคทลี่ด้วย ไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำเทิร์นลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะ พรุ่งนี้วันหวยออกแล้ว messiblue มีให้แทงหวยด้วยนะ ใครอยากตามตามได้เลย แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ